ครับผมขอรีวิวการใช้งานเจ้าตัว กล่องนับจำนวนนะครับ กล่องนับจำนวน หก หลักนะฮะตัวนี้เป็นกล่องรุ่นที่ประกอบสำเร็จแล้วเสียบปลั๊กไฟ แล้วก็เปิดไฟเข้านะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์แบบสวิตช์ปุ่มกดนะฮะอันนี้จะเป็นสวิตช์แป้นใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับนำไปใช้ในการนับจำนวนเอ่อทางทางลักษณะกายภาพนะครับ เช่นการกดนะครับ หรือว่าการสัมผัสโดยร่างกายเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์แป้นใหญ่นะครับโอเค เมื่อเราทำการเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วเราก็จ่ายไฟเข้านะครับ ตัวเลขเขาก็จะขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะขึ้น ศูนย์ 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 นะครับ คือเริ่มพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เมื่อเราทำการกดหนึ่งครั้ง นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีไฟติดแล้วก็นับ เครื่องด้วย กดสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งนะครับ ตัวนี้จะมีไฟที่ปุ่มกดด้วยนะครับ เอาไปใช้ในงานสันทนาการก็ได้นะครับ ในการเล่นเกมอะไรพวกนี้นับจำนวนสถิติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้เวลาถ้าไฟดับนะครับ ในกรณีที่ไฟดับแบบนี้ นะครับ ไฟติดใหม่นะครับเขาก็ยังจำอยู่เลขเดิมนะครับ เมื่อสักครู่เป็นเลขแปดก็ยังเป็นเลขแปด ตรงที่ปุ่มกดด้านหน้าเนี่ยจะมีปุ่มรีเซ็ตนะครับ เอาไว้ให้รีเซ็ตเป็นศูนย์ได้นะครับ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยาก นะฮะมี connector นะครับ สามารถต่อสายต่อสายสวิตช์เนี่ยครับที่ด้านท้ายกล่องได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องประกอบพร้อมใช้งานในลักษณะของงานกายภาพ นับจำนวนนะครับ ถ้าสนใจ นะฮะหรือมีคำสอบถามนะครับ สามารถ ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ